สวัสดีครับวันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวเด็กๆให้รู้จักกันนะคะ เริ่มต้นจาก นี่ครับผมชื่ออ้วนครับพี่อ้วนครับแนะนำตัวครับตัวอ้วนตุ๊บตับสมชื่อครับ นี่แม่ทองแม่ทอง แม่ทองแม่ทองเป็นแม่นะคะเป็นแม่แล้ว แล้วนี่ลูกของแม่ทองชื่อทองแดงทองแดงค่ะ นี่ก็ลูกของแม่ทองชื่อน้องโมกมุกน้อย นี่ชื่อคุณหญิงค่ะ คุณหญิงคนสวยค่ะคุณหญิงคนสวย คนนี้ชื่อคุณนายคุณนายหัวโจกเป็นหัวโจกของแก๊งนะคะคุณนายคนสวย นี่คือพี่จี้ครับพี่จี้พี่จี้ชุดหล่อพี่จี้ครับ คนนี้ครับชื่อขี้แงครับขี้แงชุดหล่อเหมือนกันครับนี่ อุ่นๆนะอุ่นๆอาบแดดอาบแดด เด็กๆเด็กๆ